สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนจ้าพบกับหวีสวีเดนจ้าสำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาเบิง ริมทะเลสาบใกล้ๆบ้านคือกันจ้าแต่อีกคนละมุมเนาะจ้าแต่ว่าขอโทษหลายๆด้วยจ้ามื้อนี้ลมแห้งๆจ้าเดี๋ยวตามหวีไปเบิงกันเลยจ้า จ้าเพื่อนๆมุมทางนั้นก็เป็น หมู่บ้านที่ติดริมทะเลสาบนะจ๊ะเนาะฝั่งทางนี้ก็สิเป็นอีกฝั่งสูงจ้าตอนนี้หวียืนอยู่มุมสูง ของทะเลสาบจ้ะเพื่อสิให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ อากาศลมแห้งหลายจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็เริ่มหนาวเย็นแล้วจ้า ฝั่งทางนู้นสิเป็นแคมปิ้งจ้า เป็นแคมปิ้งที่ติด กับแคมปิ้งที่หวีเฮ็ดงานจ้ะแต่บ่แม่นหม่องที่หวีเฮ็ดงานเด้อจ้ะ ฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่มีแดดจ้ะแล้วก็ลมแห้งอากาศก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อยู่แต่บ้านบ่ได้ย่างขายังบ่หายดีจ้ะแต่ว่า ย่างให้พี่น้องเบิ่งแถวๆนี่ละจ้ะเนาะ บ่ได้เบิ่ง ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านที่ติดทะเลบ้านเป็นหลังจ้ะ บ้านหลังใหญ่ๆแถวนี้สวยๆ มีแต่คนรวยจ้ะเพราะว่า <laughs> ติดทะเลสาบ เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ฝั่งทางนู้นก็สิเป็นแคมปิ้งคือกันจ้ะแถวๆนี้ก็สิมีแคมปิ้ง แล้วก็ทะเลล้อมรอบหมู่บ้านติดริมทะเลท่าเรือ ตอนนี้เรือก็บ่มีแล้วจ้ะ จะมีแต่เรือหาปลาเรือนักท่องเที่ยวไปหมดแล้ว เบิ่งจั่งซี้ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะพี่น้องจ๋า ลมแห้งหลายจ้าพี่ก็สิเปิดเสียงเพลงให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็ชมวิวไป สักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวย่างเบิ่งบ้าน ติดริมทะเลสาบ สักพักหนึ่งจ้าเดี๋ยวก็ สิกลับบ้านแล้วจ้ะลมแห้งหลายหนาวค่ะพี่น้องจ้ะ บ้านแถวนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะจ้ะที่ติด ทะเล โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หวีได้เฮ็ดคลิปดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะหนาวๆแล้วดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย